เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแพ็คแบบนี้กันเลยนะครับให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจเป็นแบงค์10หรือธนบัตรแบงค์บาทหรือเหรียญพญาครุฑพร้อมกรอบนะคะทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ
ชื่อ โอเค แบงค์อยู่ในนี้แล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาห่อนะครับถุงในถุงถุงในถุงไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ครับ ก็ติดที่อยู่นะครับ
แพ็คของให้ลูกค้ากันนะคะนี่ค่ะแบงค์1 บาทอันนี้นะคะ5 ใบ
เรียบร้อยครับ